นั้นไปสิบห้าวันครึ่ง
สิบห้าวัน
ครึ่งเดือนเขาพูด
หายไปเลยติดต่อได้ไหม
อ่าไม่ได้เลยสิบวัน สิบวันนี้คือแบบติดต่อไม่ได้เลย
แฟนคุณทำไงผู้หญิงเพิ่งคบกันใหม่ๆผู้ชายหายไปสิบวันอะผู้หญิงทำไง
ทันทีที่มีสัญญาณโทรศัพท์นะโอ้ รัว
รู้
ข้อความเข้ารัวๆไม่ไหวแล้วพอเหอะแค่นี้นะไม่คุยแล้ว
เขาเขาเขาลวงมาว่าอะไร แต่คุณก็ตอบไหม
ผมก็เออ
ต่อไปเลยค่ะ
ข้อต่อไปเลยฮะ
บอกเลิกดิ
คุณอยากรู้เรื่องนั้นจริงเหรอ
เออ เฮ้ยมันเป็นสีแดงด้วยอ่ะ
แล้วแต่คุณอันนี้คุณอยากรู้
ก็อยากรู้ไงเมื่อกี้มัน happy ending แล้ว
เออ
ชีวิตคนเราจะมีความสุขอะไรขนาดนั้น
เพราะเราอิจฉาเขา
อยู่แล้วเหม็นความรักที่สุด
ใครใครที่มีความสุขพวกเราไม่มีความสบายตัวอยู่เลย
keyword คำว่าบอกเลิกนี่รุนแรงมากคุณจะกล้าเล่าหรือไม่
เราได้เราได้เราได้
เอ อถ้าไม่เล่าเนี่ย
ผ่านมานานแล้วเราได้
เอาผ่านมานานแล้วนานแค่ไหน
เฮ้ย
นานประมาณช่วงที่ผมเข้าป่านั่นแหละเข้าป่าเยอะ
ที่สองปีนะ
เออ
แรกๆเลยใช่แรกๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยังต้องเรียนรู้ไง
คุณคุณคบเขานานแค่ไหนกว่าจะเข้าป่า
ยังยังยังต้องปรับ ไม่พบปุ๊บเข้าเลย
แล้วหายไปเท่าไหร่
ต้องรีบไปตอนนั้นมีเงินนานกว่านี้มันไปไม่ได้
แล้วคุณหายไปนานแค่ไหน
อ่านั้นไปสิบห้าวันครึ่ง
สิบห้าวัน
ครึ่งเดือนเขาพูด
หายไปเลยติดต่อได้ไหม
อ่าไม่ได้เลยสิบวัน สิบวันนี้คือแบบติดต่อไม่ได้เลย
แฟนคุณทำไงผู้หญิงเพิ่งคบกันใหม่ๆผู้ชายหายไปสิบวันอะผู้หญิงทำไง
ทันทีที่มีสัญญาณโทรศัพท์นะโอ้ รัว
รู้
ข้อความเข้ารัวๆไม่ไหวแล้วพอเหอะแค่นี้นะไม่คุยแล้ว
เขาเขาเขาลวงมาว่าอะไร แต่คุณก็ตอบไหม
ผมก็เออ
แล้วตอนตอนที่อ่านไปแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
เออ เออ
ขนลุก
เพิ่งคบกันนะได้นานแค่ไหน
กลับไปดูก่อนวันไหนวะเฮ้ย สองวันแล้วเฮ้ย อาจจะดีขึ้นก็ได้โทรโทรไปก่อนถ้าเป็นไม่รู้เรื่อง
เออ เออ ไม่ได้อ่านไม่ได้ไม่ได้เช็คข้อความ
มันเช็คไม่ได้ผมบอกแล้วผมจะผมจะเข้าป่าเออผมจะไปอย่างนี้มันจะไม่มีสัญญาณ
อืม เออ เออ
โอ้โหผมไปผมก็ไปเจออะไรนึกออกไหมชีวิตเราแค่เอาตัวรอดกลับมาให้ได้ก่อน
อืมอืม
เออแต่พอกลับมาพอมีสัญญาณมันก็แบบมารัวๆๆๆ
เนี่ยคุณมาตายตรงในเมืองคุณรู้ป่ะคุณเอาชีวิตรอดในป่าได้
แต่มาตายในเมือง
คุณจะมาตายตายในเมือง
เออ
เออ
ก็บอกเรื่องรัวๆคือประเด็นคือ มันมันเป็นจังหวะที่เหมือนกับเขาช่วงนั้นกรุงเทพฝนตกฝนตกหนักฝนสาดน้ำเข้า
อืม อืม
น้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมจริงๆถ้าเขาอยู่ผมก็จะช่วยจัดการให้หมดนึกออกไหมฮะจัดการได้ไปช่วยเหลืออะไรได้
อืมอืม อืม
อืม
เหมือนเราเป็นที่พึ่งเขาไง
ครับ อืม
เออแต่พอดีผมเข้าป่าไง
อืม
เออแล้วมันมาเกิดเหตุการณ์นี้พอดีไง
เขาก็ต้องวิทน้ำเองอ่ะ
เหรอ
เออ
เออ
ไม่มีใครช่วยก็เลย
แล้วคือยังไงคุณโทรเข้าไปแล้วตีมึนทำเป็นไม่รู้เรื่องแล้วเขาโอเคไหม
ผมเพิ่งมีสัญญาณอะไรเงี้ยเขาแบบเออรีบกลับมาอะไรประมาณนี้เขาก็ไม่ได้พูดถึงข้อความ
อืม อืม
อืมโชคดีชิบเลยตอนนั้น
เหรอ